คุยกันถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆในการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เขาก็ถือเอาของทุกอย่างที่มีในโลกเป็นครูทั้งหมด เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ท่านบอกแล้วว่าธรรมะที่เรานำมาสอนนี่ไม่ได้นำมาจากไหน ธรรมะทุกอย่างมีอยู่ในโลกทั้งหมดแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนมาทุกมุมแต่เราอาจจะไม่เข้าใจ และนี่มีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งเวลานี้ เสียงเพลงตามสถานีวิทยุต่างๆจากเครื่องขยายเสียงต่างๆดังลอดเข้ามาสู่โสตประสาทเป็นปกติ นี่ถ้าเราจะเป็นคนรำคาญในเสียงเพลงหรือว่าจะเป็นคนผิดปกติไป เพราะว่าปกติชาวโลกเขาชอบกันอย่างนั้น แล้วเราก็จะทำยังไง เราจะเอาเสียงเพลงมาให้เป็นประโยชน์ในการด้านในด้านการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่ความจริงเสียงเพลงก็ดี เสียงขับเรือโคงก็ดีการดูมหรสพก็ดีย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงโมกขธรรมได้โดยง่าย ดูตัวอย่างท่านพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ก่อนที่จะออกบวช ท่านเองท่านก็ไปดูมหรสพตามปกติ ทุกคราวที่ดูมหรสพก็มีความรื่นเริงให้รางวัลตามสมควรถ้าชอบใจ เพราะในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี แต่มาในวันสุดท้ายปรากฏว่าท่านทั้งสองนี้นั่งหน้าสลดทั้งสองท่าน ขาดความรื่นเริงบันเทิงใจ พระโมคคัลลาจึงถามพระสารีบุตรว่าสหายวันนี้เพื่อนทำไมถึงไม่มีการรื่นเริง พระสารีบุตรก็ถามบ้างเหมือนกันว่าท่านล่ะเป็นยังไงถึงไม่มีความรื่นเริง ทั้งสองท่านมีความเห็นตรงกันบอกว่าเราก็ดีบุคคลผู้แสดงก็ดี และคนทั้งหลายที่ไม่มาดูมหรสพก็ดีทั้งหมดนี้ไม่ช้าต่างคนก็ต่างตาย ในเมื่อต่างคนต่างตายแล้วการดูมหรสพมันก็ไม่มีประโยชน์ ในการที่เราเกิดมานี่มันก็มีแต่โทษไม่มีคุณ เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดนี่มันจะมีประโยชน์อะไร นี่เพราะอาศัยปัจจัยที่ท่านดูมโหรสพ ทั้งสองท่านเป็นคนที่มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว เคยปรับอธิษฐานตัวเป็นสาวกขององค์เป็นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว <coughs> จึงคิดในใจว่าในโลกนี้มีของมันมีคู่กัน มันมีมืดแล้วก็มีสว่างมีเกิดแล้วก็มีตาย ไอ้ธรรมที่ให้เกิดและทำให้ตายมีอยู่ได้แต่ไอ้ธรรมที่ทำบุคคลไม่ให้ตายนี่มันต้องมี แต่สองคนในตัดสินใจแสวงหาธรรมที่ไม่ตายคือโมกขธรรมธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย จึงเข้าไปหาท่านสัญชัยปริพาชกและก็พบพระพุทธเจ้าในการหลัง นี่เรามาคุยกันถึงว่าการดูมหรสพมันมีประโยชน์ <coughs> ดูก็ดูอย่าดูเฉย ดูแล้วก็ต้องคิดไปด้วยว่ามหรสพคนแสดงก็ดีคนดูก็ดีมันตายด้วยกันหมด มหรสพที่เขาแสดงแล้วมันก็แล้วกันไป ตัวใหม่ออกมาตัวเก่าเข้าไปแสดงไปแสดงมาแสดงมาแสดงไปในที่สุดมหรสพก็เลิก มันก็เหมือนกับชีวิตของเราที่เกิดผุบผุบโผล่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 ผุบ เกิดมาแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด ย่ำกันไปย่ำกันมาในทำนองนี้ ในที่สุดเราก็จะพบการอนัตตาคือการสลายตัว แต่เมื่อมัน แสดงเข้าแสดงออกแสดงออกแสดงเข้าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายมันก็เกิดมีแต่ความทุกข์มีแต่ความลำบากใจ <coughs> พอเราเกิดที่ไรมันไม่อยากตายสักทีแล้วมันก็ต้องตาย เกิดมาทุกครั้งเราไม่อยากแก่มันก็ต้องแก่ เกิดมาทุกครั้งมันไม่อยากป่วยมันก็ต้องป่วย เกิดมาทุกครั้งไม่ต้องการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันก็ต้องกระทบ นี่มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในดินแดนที่เราเกิด <coughs> ถ้าเรายังมีความเกิดอยู่สมบัติทั้งหลายเหล่านี้มันประจำอยู่ที่นั่นแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนกับคนที่เดินออกไปกลางแจ้งแดดจัดเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการถูกแสงอาทิตย์มันก็เป็นไปไม่ได้ เราเดินลงไปในพระมหาสมุทรที่มีน้ำเต็มเปี่ยมเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการเปียกน้ำมันก็เป็นไปไม่ได้ ข้อนี้ฉันใดความเกิดขึ้นมาเราก็กระทบกับของที่ไม่จริงไม่จังที่เรียกว่าอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังมีสภาพเต็มไปด้วยความทุกข์อนัตตาเต็มไปด้วยการสลายตัว นี่ว่ากันถึงว่าเราดูมโหรสพ <coughs> ตอนนี้เสียงดนตรี เมื่อเราจะคิดกันไปทีว่าเสียงดนตรีนี่มันน่ารำคาญเหลือเกิน มันสร้างแต่ความยุ่ง มันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมันยั่วเย้าอยู่ตลอดเวลา เพลงบางเพลงก็ชวนให้เพลิดเพลิน เพลงบางเพลงก็ชวนให้เรารำคาญใจ แล้วในเมื่อเพลงมันเป็นอย่างนี้เราคิดอย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ ไหนๆเราเป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็ต้องเอาทุกอย่างในโลกที่มีอยู่มาเป็นธรรมะเครื่องปฏิบัติเอามาเป็นครูสอนเรา แล้วก็เพลงมันจะสอนคนได้ยังไง แต่ความจริงเพลงสอนคนไม่ได้คนต้องสอนตัวเอง เอาเพลงเข้ามาเป็นครู ถ้าหากว่าเราหวังจะเอาเพลงเข้ามาเป็นครูด้านสมถภาวนา <coughs> เขาก็ฟังกันอย่างนี้ ฟังเพลงที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามที ตั้งใจฟังมันจนจบ เอาจิตจับไปเสมอว่าเพลงนี้มีลีลาเป็นยังไง มีเสียงสูงมีเสียงต่ำมีเสียงเบสมีเสียงแหลม แล้วก็การดีดสีที่เป่าทุกจังหวะการตีทุกครั้ง เราจะไม่ยอมให้เสียงนี้ขาดไปจากหูเราจิตใจเราจะกำหนดไว้เสมอ ในขณะที่เขาบรรเลงเพลงจะไม่ยอมให้เสียงเพลงขาดจากหู ใจจะตามรู้เสียงเพลงอยู่ตลอดเวลา และก็เวลานั้นเราจะไม่ยอมใช้อารมณ์อื่นเข้ามาคิด ไม่ยอมให้อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกจิต จิตจะจับอยู่เฉพาะเสียงเพลงอย่างเดียว ถ้าจิตจับอยู่เฉพาะเสียงเพลงอย่างเดียว <coughs> อย่างนี้จะเป็นสติ <coughs> คือเป็นการรวบรวมกำลังใจให้จับอยู่กับกระแสของเพลงและเสียงของเพลง ตอนนี้เมื่อกำจับเสียงเพลงได้ตลอดจบไม่ขาดสาย ก็แสดงว่าจิตของเราเป็นสมาธิ ตัวสติใช้ได้ นี่มาถึงสัมปชัญญะ ต้องรู้ว่าเสียงเพลงที่ออกมาเป็นเสียงหนักหรือเสียงเบา เสียงทุ้มหรือเสียงแหลม ช่วงจังหวะสั้นหรือยาว อย่างนี้เป็นสัมปชัญญะ ตั้งอารมณ์จิตให้มันตรงอยู่โดยเฉพาะเสียงเพลงตามที่กล่าวมา อย่างนี้เป็นสมถภาวนา ตอนนี้สมถะภาวนามันก็มีต่อไปอีก เอาเสียงเพลงเป็นครูของเรา ต้องนึกว่าเสียงเพลงมันดังมาได้3สถานด้วยกันคือ1เคาะ2สี3เป่า <coughs> หรือว่ามันจะมาจากทางไหนได้อีกก็ตามใจ ส่วนใหญ่ๆเสียงเพลงจะมีขึ้นได้ก็จากเสียงเคาะ แล้วก็เสียดสีแล้วก็เป่าด้วยลม นี่เสียงเพลงที่ดังเจ้ยแจ้วมาไม่ขาดสาย แล้วก็ต้องคิดว่านี่เขาเคาะทีเดียว เขาสีครั้งเดียวเขาเป่าครั้งเดียวหรือยังไง แต่เนื้อแท้จริงๆไอ้การเคาะครั้งเดียวสีครั้งเดียวเป่าครั้งเดียวเป่าแล้วเสียงก็หายไป สีครั้งหนึ่งเสียงก็หายไปเคาะทีหนึ่งเสียงก็หายไป นี่เสียงที่มันดังอยู่นานก็เพราะว่าเขาเคาะไม่ขาดมือ เคาะแล้วยกมาแล้วก็เคาะต่อ สีไปสีมาไม่ขาดสายเป่าเสมอไปไม่หยุดยั้ง เสียงเพลงจึงได้ปรากฏตลอดกาลตลอดสมัยจนกว่าจะจบเพลง ตอนนี้เราก็เอาเสียงเพลงนี้เข้ามาคิด นี่สมมติว่าถ้าเราเคาะเข้าสีแล้วก็เป่าครั้งเดียวมันไม่เป่าต่อไปไม่สีต่อไปไม่เคาะต่อไปเสียงเพลงจะมีต่อไปได้ไหม เราก็จะเห็นชัดว่ามันมีไม่ได้ ทำไมถึงว่ามีไม่ได้ก็เพราะว่ามันขาดสายไปเสียแล้ว เสียงเก่าหายไปเสียงใหม่ไม่ปรากฏมันก็หมดกันเสียงมันก็ไม่มีเสียง ตอนนี้เราก็มาเทียบกับร่างกายของเรา ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุด ตอนนี้เรามาพูดกันด้านสมถภาวนาว่าเกิดแล้วก็ตาย ไอ้การเกิดจากครรภ์มารดาที่อยู่ในครรภ์มารดาเมื่อวิญญาณเข้ามาปฏิสนธิใหม่ๆหรือว่าจิตเข้ามาปฏิสนธิใหม่ๆมันก็ต้องอาศัยกายที่ยังไม่เป็นกายไม่เป็นรูปเป็นร่าง เลือดเริ่มจับก้อนน้อยๆ <coughs> จิตเริ่มเข้ามาอาศัย ต่อมาเมื่อร่างกายจะปรากฏจิตจะมีที่อาศัยอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยก็เพราะอาหารที่มารดา บริโภคเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายจากเล็กมาถึงใหญ่ จนกระทั่งเกิดตุ่มเป็นสาขาขึ้นมา แล้วก็มีอาการ32ครบถ้วน ในที่สุดก็เคลื่อนออกมาจากครรภ์มารดามีร่างกายสมบูรณ์ ที่เป็นได้อย่างนี้เพราะอะไรเพราะอาหารหล่อเลี้ยงเขาไว้ อาหารหล่อเลี้ยงเป็นสันตติคือการสืบต่อกันเรื่อยไป เมื่ออยู่ในครรภ์มารดาได้อาศัยมารดาบริโภคอาหาร อาหารเก่าพอจะหมดไปอาหารใหม่มารดาก็กินเข้าไปใหม่ มันก็ไปหล่อเลี้ยงใหม่ หากว่าอาหารของมารดาไม่หล่อเลี้ยงตลอดไปมันก็ตาย นี่ชีวิตที่ออกจากครรภ์มารดาก็เหมือนกันเป็นคนแล้ว แต่ถ้าว่ายังเอาดีอะไรไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนก็เป็นแล้วร่างกายอาการ32ก็เป็นหมดแล้ว แต่ถ้าว่าถ้าหากจะให้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็ต้องใช้อาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง กวลิงกลาหารอาหารคือคำข้าวอาหารที่เรากลืนกินเข้าไปนี่เป็นอาหารอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ร่างกายทรงตัว ผัสสะอาหารอาหารคือผัสสะได้แก่ลมหายใจเข้าออก มโนสัญเจตนาอาหารอาหารคือความปรารถนาของใจ อย่างนี้เป็นต้น สิ่งอาหารทั้งหลายเหล่านี้มันหล่อเลี้ยงกำลังกายเขาไว้ถ้าอาหารนี่ ที่เขาให้กินเข้าไปในระยะแรก และเขาไม่ให้ต่อไปเมื่อกำลังของอาหารเก่าหมดไป ร่างกายเราก็ตาย นี่ไปนั่งเปรียบเทียบกับเสียงดนตรีมันก็มีสภาพเหมือนกัน เสียงดนตรีที่เขาเคาะแล้วเขาไม่เคาะใหม่เสียงก็ขาดไปเหมือนกับชีวิตของเราที่ขาดอาหาร อาหารเก่าหมดไปอาหารใหม่ไม่มาเราก็ตาย นี่เอาเสียงดนตรีเป็นครูในการเจริญสมถภาวนา แล้วก็ฟังเสียงดนตรีมันต่อไปว่ามันมีสภาพเที่ยงไหม เสียงดนตรีนี่มันก็มีสภาพไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเหมือนกัน เพราะเพลงต้องการฟังเสียงกำลังไพเราะเพราะพริ้ง ดีไม่ดีไปบางจังหวะบางตอนก็เพลงนั้นก็อาจเป็นที่ไม่ชอบใจของเรา บางทีเพลงเพียงเพลงเดียวกันคนบรรเลงคนเดียวกัน ดีดสีตีเป่าหรือเคาะให้เราชอบใจได้ในการบางครั้งบางคราว บางคราวเราก็ไม่ชอบใจในลีลานั้น <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นอนิจจังของเสียงเพลง มันไม่เที่ยง ว่าคนที่บรรเลงนั้นไม่เที่ยง แล้วหูคนฟังก็เป็นหูที่ไม่เที่ยง จิตคนฟังก็เป็นจิตที่ไม่เที่ยง เพราะอะไรจึงว่าอย่างนั้นคนบรรเลงข้ออาจจะอ่อนไป ความไหวของมืออาจจะไม่สม่ำเสมอกันความไพเราะเพราะพริ้งมันก็ขาดไปย่อหย่อนลงไป <coughs> ในเครื่องดนตรีที่เราใช้มันก็รู้จักเก่า มันก็รู้จักเสื่อมมันก็รู้จักโทรม นี่อารมณ์ของบุคคลฟังก็ไม่แน่นัก วันนี้อาจจะชอบฟังเพลงเสียงหวานๆโหยหวนไพเราะ บางขณะอาจจะต้องการฟังเพลงที่เร้าใจ ทำใจให้คึกคักคือคึกโครมตึงตังโครมคราม นี่เป็นอันว่าเสียงเพลงมันก็ไม่เที่ยงคนบรรเลงก็ไม่เที่ยงทั้งคนฟังมันก็ไม่เที่ยง เมื่อความไม่เที่ยงเกิดขึ้นมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ อารมณ์ที่ไม่ชอบใจเกิดขึ้นมันก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์ คำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน ของที่เราจำจะต้องทนฟัง จำจะต้องทนทำ จำจะต้องทนคิดนี่มันเป็นอาการของความทุกข์ แล้วทำไมมันถึงทุกข์ล่ะ ก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันจึงทุกข์เพลงเป็นครู จำเสียงไว้ว่าเพลงเป็นครู เรามีความทุกข์เพราะเสียงเพลงมันไม่เที่ยง แต่ความจริงเสียงเพลงมันเที่ยงแต่ว่าคนสดิดสีตีเป่ามันไม่เที่ยง หรือบางทีคนดิดสีตีเป่ากำลังเขายังดีลีลายังปกติแต่ว่าเครื่องบรรเลงเครื่องดนตรีมันไม่เที่ยง บางทีเครื่องดนตรีมันก็ยังเที่ยงอยู่การเดียดดีดสีตีเป่าก็ยังคงตัวคนบรรเลงก็ยังมีกำลังร่างกายมีความไหวพอสมควรตามเดิม แต่ว่าหูคนฟังใจคนฟังมันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเพราะอะไรเคยชอบเพลงนี้คราวนี้ไม่ชอบไปแล้วต้องการเพลงโน้น แล้วก็ไปนั่งนึกดูว่าไอ้เพลงทั้งหลายเนี่ยหรือว่าการดีดสีตีเป่าของแต่ละบุคคล มันทรงกันอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหม มันจะทรงได้ยังไงนักดนตรีประจำโลกตั้งแต่โลกเกิดมา นักดนตรีก็ติดมากับโลกเสมอ นักดนตรีตายไปแล้วนับไม่ถ้วน นี่เป็นอนัตตาเสียแล้วบังคับไม่ได้ รายการที่สองเครื่องดนตรีสำหรับบรรเลง ตั้งแต่ตั้งโลกมาถึงปัจจุบัน เครื่องดนตรีที่พังไปสลายไปนี่นับไม่ถ้วนนี่มาเข้าสภาพอนัตตา เจ้าของจะปรับปรุงจะซ่อมแซมเป็นประการใดก็ตามทีเครื่องดนตรีก็ไม่ทรงตัว แล้วก็คนฟังเสียงดนตรีล่ะ ฟังกี่คนฟังเท่าไรตายหมดเท่านั้น มันก็เป็นอนัตตา นี่การฟังเสียงดนตรีถ้าฟังเป็นเราก็เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าจะถามว่าคนพูดน่ะเคยใช้เสียงดนตรีเป็นเครื่อง ประกอบในการปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือเปล่า ความจริงพระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามว่าถ้าเทศน์แล้วก็อย่าอ้างอิงตัวเองเป็นสำคัญ แต่ว่าเรื่องนี้เราพูดกันตามหลักของความเป็นจริง ก็ต้องขอบอกว่าใช้มามาก พยายามปกติเป็นคนชอบเล่นดนตรี แต่ว่าเป็นดนตรีไทยเดิม เรื่องดนตรีนี่เสียงเพลงอะไรก็ตามใครก็จะบรรเลงกันที่ไหน เป็นนักขโมยเพลงเก่งที่สุด อย่างเพลงพื้นธรรมดาธรรมดาฟังจบเดียวก็ไปกินเลย นี่นักขโมยเพลง เพลงตับยาวๆ เช่นตับนาคบาทพรหมาสเป็นนางลอย อย่างนี้ถ้าใครบรรเลงให้ฟังเพียง2 ครั้งเอาไปกินหมด ทั้งเนื้อเพลงและบทร้องไม่เหลือ แล้วดีไม่ดีก็ชอบแต่งต่อเติม บางแบบบางแผนคิดไม่เสมอ ไม่ตอนนี้คนก็ทำแบบนี้ตอนนั้นคนก็ทำแบบนั้นมันดีไม่พอ หรือบางทีมันก็ดีเหมือนกันเวลาที่เราจะประชันกับเขาถ้ามันเหมือนเขาเราก็เอาชนะเขาไม่ได้ แล้วก็ต่อเนิ่นโน่นเติมนี่สนิดหน่อยของเก่าก็ทำไปดีแล้วคนเริ่มต้นสร้างใหม่เหนื่อยแย่ แต่เรามาแก้ไขเดือดแปลงเหนื่อยน้อย สบาย เราก็มีอารมณ์สบาย ในเมื่อเรามีอารมณ์สบายเพราะอะไรเพราะเอาเราของเขามาใช้ ตอนนี้พอเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ฟังเสียงเพลงมันก็ติดใจ แต่ฟังมาฟังไปมาเทียบเคียงกับชีวิต ไม่เพลงที่เขาเคาะขึ้นมาในเบื้องต้นแล้วก็เคาะต่อไปมันก็เหมือนกับการเกิดของเราแล้วก็มี ชีวิตเดินไต่เต้ามาตามลำดับ ในที่สุดเพลงเขาบรรเลงจบชีวิตแล้วก็จบเหมือนกับเสียงเพลง นี่การฟังเพลงไทย จึงเป็นปัจจัยให้เกิดฌานสมาบัติ นี่เคยหากินกับเสียงเพลงมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงประโคมศพที่ชอบฟังมากเดี๋ยวนี้ก็ยังชอบฟัง พอฟังเสียงเพลงประโคมศพทีไรก็คิดว่าตัวเราตายไปแล้วเวลานี้ปี่พาทย์วงใหญ่ เครื่องมอญกำลังประโคมศพของเราใจมันก็มีความรู้สึกสบาย คิดว่าเวลานี้เราตายไปจากโลกนี้แล้วปี่พาทย์กำลังประโคมศพเรานึกถึงภาพเวลาตาย แล้วก็นึกถึงเสียงเพลงที่เขาบรรเลงมันโหยหวนโยนใจ แสดงสัญลักษณ์ของความตาย แล้วเราก็มานั่งนึกอยู่ว่าถ้าเราจะเกิดมาฟังเสียงเพลงแบบนี้ต่อไปมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้าง มันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ มันมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข ในเมื่อมันไม่สุขมันเต็มไปด้วยความทุกข์เราก็หาทางเลิกเกิดมันเสีย เพลงที่เขาบรรเลงแล้วเขาเลิกบรรเลงไปชั้นใด แล้วผู้บรรเลงไม่กลับมาบรรเลงใหม่คือตายไปจากโลกนี้ หรือว่าเครื่องดนตรีที่สำหรับบรรเลงมันพังไป เราก็ตั้งใจให้มีสภาพแบบนั้นเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์ เสียงเพลงหายไปเสียงเพลงก็มีความสุข เครื่องดนตรีที่สลายตัวไปแล้ว เครื่องดนตรีนั้นก็มีความสุขเพราะไม่ถูกใครเขาเขกเขาสับอีก คนที่บรรเลงเพลงดนตรีต่างๆเสียงเพลงต่างๆเขาตายไปแล้วก็ไม่มีใครเขาใช้ให้บรรเลงอีกหมดจากความเหนื่อย การบรรเลงเพลงให้คนฟังย่อมเป็นที่ชอบใจของคนฟังบ้างไม่ชอบใจบ้างเขาชอบใจเขาก็สรรเสริญเขาไม่ชอบใจเขาก็นินทา นี่มาชีวิตของเราก็เหมือนกัน เมื่อเสียงเพลงหายไป กิจแห่งการบรรเลงไม่มีอีกเพลงก็มีความสุข คนบรรเลงเพลงตายไปแล้วก็ไม่มีใครเขาใช้ เราชีวิตของเรานี้ถ้าเราตายแล้วเราจะเกิดใหม่ เราก็ต้องถูกกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมใช้เราต่อไป เราก็มาเลิกให้กิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมมันใช้เสียดีกว่า โดยน้อมนำกระแสเพลงที่ฟังมา ว่าเสียงเพลงมันเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันเคลื่อนไปหาใกล้จบเพลงในระหว่างกลางแล้วในที่สุดเพลงก็จบ ชีวิตของเราก็มีสภาพเหมือนกัน ในเมื่อมันมีความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมโทรมไปในท่ามกลางแล้วก็มีการแตกสลายไปในที่สุดมันก็พัง แต่ว่าร่างกายของเราถ้าพังเพราะใจมันยังเกาะ มันก็ยังไม่ถึงที่สุดของเสียงเพลง ก็จะเหมือนกับเพลงที่เขาบรรเลงจบแล้วแต่ถึงเวลาเขาก็บรรเลงใหม่เสียงมันก็ไม่ขาดสาย เราจะทำยังไงเราจึงจะทำเหมือนเสมือนกับหนึ่งว่า เสียงเพลงที่เขาบรรเลงแล้วขาดหายไปแล้วไม่มีใครกลับมาบรรเลงอีก คือให้เข้าถึงจุดจบคือคนบรรเลงเพลงตาย เครื่องดนตรีทั้งหลายพังเสียงเพลงมันก็ไม่ปรากฏ ทำยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต คือพิจารณาในสังโยค10เป็นสมุฏฐาน ไว้เป็นประจำใจ แล้วก็กะกำหนดเวลาเข้าไว้ว่าสังโยค10รายการนี้ข้อไหนมีผลเป็นรายการใดเมื่อไรจะถึงปัจจัยที่เราทำให้เราไม่เกิด เมื่อถึงจุดจบอะไรเมื่อนั้นความสบายใจก็ย่อมปรากฏ อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต เรื่องใช้เพลง เป็นสมถะและวิปัสสนา ก็ขอแสดงให้รับฟังไม่ได้เพียงย่อๆพอได้ความเพียงเท่านี้ หากว่าท่านใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาให้ดีแล้วเพลงจะเป็นปัจจัยให้ท่านหลายเข้าถึงพระนิพพานได้โดยไม่ยากสวัสดี